ครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้บอสโจมาถึงแล้วครับ
ว่าจะไปให้
ผู้น้อยๆเนาะ
เฮ็ดกระเป๋าข้างหลัง ยึดกล่องก่อนไปเอาเงินมาให้เสียนน
กะเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
ที่ได้เอาไปให้เพื่อนต้อนอะนะ
งูอยู่ในรถครับ พญายาวเอ้ย FC ถามหาเจ้าเด้อพญายาวเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พญายาวเราบ่ได้มาแม่โอ้ยเห็นบ่ FC ถามหาบ่ถามให้บ่ได้
ตามหาฮอดหมู
ติดตามเราตั้งแต่เราอยู่ดังโลกคณะโบราณ
ว่าแล้วเจ้าใจสิเมียก็ยังว่าห่วย
สร้างเลยนะครับจำได้
เศร้าแม่
ก็จะได้สารบ่ได้ตั้ง
เนาะสาดเต็มหน้าเวทีเปียกเลย
ใจปานใด
ฝนเศร้าอะเด้พี่น้องบ่มีฝนเลยครับ
เดี๋ยวเขาพยายาม พี่น้องมาสู่แค่ละมือเนี่ย อันนี้
อันนี้ก็ไฟดองนั่นน่ะมันมาจากชมพูผมเนี่ยนะผมแก่ๆ อะไรอ่ะ มันจากน้องไห้บ่มาเนี่ย
ให้ผู้ไม่เรา
พูดล่ะ
จากพวกผู้ไม่งาม
นั่นพูดมาเนี่ย ต้องบ่ได้ตัดเสียผ้าในสภาพ ว่ามันแก่กับน้ำตาดอกเอาไป
ครับ ครับมอส
ตั้งแต่ก็
ครับ ผมอาบบ้านเรียบร้อยเมื่อแล้วล่ะทีมงานส่วนมากบางคนเนี่ยเขาก็น้ำไม่ค่อยอาบดอก
น่าจะว่าความจริงไหมล่ะ
ป้าเสียดายปกติมีไวไฟบ่พอ
มีค่ะมี
เนาะป้าเสียดายคนห้าม มันบ่ค่อยมีเน็ตปานใดแม่งว่าโอ้พอดีวันนั้นเพราะไวไฟมันบ่ได้ไฟมาบ่เลยเนาะ
ไปพูดล่ะครับ
ไฟมาไปจะอัพคิว
ท้องฟ้าแจ้งนะครับพี่น้องแจ้งออกมาแล้วครับบ่มี
การ
แจ้ง
อัพคลิปได้เยอะบ่
บีเอาไปใส่ให้อยู่หม่องใด
ไม่มีอัพคลิปเพิ่นได้เยอะบ่
บ่จ้าบ่รู้จ้าว่าท่านได้ทาย
เดี๋ยวขอ
ไฟดับ
ไฟมาก่อนขอเพิ่นแล้ว
โอ้เพียผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่น
พูดอยู่โรงเรียนเร็วเร็ว
โอ้โรงเรียนมี
จวด
ในโรงเรียนเลย เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนโอ้ ไปแจกตอนนี้ได้โปสเตอร์มานำไปมาเนี่ยกินเขาล้านเลยกัน
ไฟมาแล้วครับ
แจกโปสเตอร์สมองเลยเห็นโปสเตอร์มา2,000แผ่นหมดเลย
สุดยอดแล้ว
นั่นแหละแจกโปสเตอร์ไปนำสมอง
ครับ
กระจายไป FC มาขึ้นก็ไปแจกหน้าห้าน20แผ่นนี่มาในมือนี่แจกหน้าห้านพร้อม
ตามร้านอาหารมา
แม่เดี๋ยวขอไวไฟผมจะบาทวะเนี่ยคุณแม่ผมขอไวไฟไปจะอัพคลิปนี่เลยโอ้ ไปทำไม
ขอไว้ขอไว้
คุณมี
ผมอ่อนไหมระบายความร้อนไหม
ไปซื้อมา10 บาทแล้วมันเหลือเนี่ยประมาณ5 บาทนี่แหละ
เอากินวะ เอาฝากต่อดิ
บ่แม่นฝากแล้วครับ
ซื้อน้ำแข็งมาฝากขอบคุณเจ๊เบียร์นะครับ ฝากครับ
แต่ว่ากาแฟไม่ได้ฝากได้จ้าเพราะว่าซื้อ
เขาบอกกินอยู่แล้วกาแฟห้ามนี่
กินเบิดแล้ว
เขากินแต่ตอน
เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ถ่ายรูปลงค้นบรรยากาศดื่มกาแฟ
กาแฟของออกไปถ่ายตอนถ้ากินตอนนี้ตามผมก็บ่รับ
ไอ้กันใช้
เริ่มจาก26จนวันที่
ไวไฟเดี๋ยวมันมา
มันกับเอาคือหมอจอแท้57% 26นี่แหละ25 26
เอาจริงมาเนี่ย
ได้อีหลีมาอีหลี
เอาไม่ใช่อยู่ใกล้แค่
แต่ว่าสถานที่
เปิดยังไงพอยังนั่น
ว้ายบอกสวยงามเลย
อ๋อ
แต่ว่าโรงเรียนนี่ครั้งแรก
นี่ไง มาแล้วบูแมนอะไร
หลายๆ
เจ๊เบียร์ซื้อน้ำแข็งมาฝาก
กำลังมาถึงแรกผมกับพี่ครับทีมงานโรงเรียนว่าผมว่าที่หาพ่อตาที่เพิ่นเสียคนนี้ใช้บ้านก็รอ
ไฟให้เร็วกว่าอยู่
ในเมื่อตาสิไอ้กันใช้
ว่างาน
แต่ Wi-Fi ต้องเข้าไปข้างในจังต้องเข้าไปข้างในเพิ่นดีเด้เพิ่นเปิดแอร์ให้นอน
เงี้ยเรางามเนาะ
ไปซื้อพ่อมัน
ขอบคุณเจ้า
สุดยอดเลย
เปิดแอร์ให้นอน
สุดยอดเลย
แม่นครับ
บ้านผู้ใหญ่บ้านครับบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ว่าได้ผมก็สิเอาอยู่ดอกแต่ว่าผมก็สิปีนี้เป็นของโรงเรียนไป ผมคือสิปี ผมถือว่าให้รอบ
นี้เราเป็นท้องฟ้าเปิด
บอกกับชาวบ้าน
มืดตึ๊บทะลุกับฝน
บรรยากาศย้ำหนาวเดี๋ยวดีพุ่น
จังว่าเพิ่งเราเห็นต่างอากาศพร้อมย่างดีเด้
จันมอดข้างต้นไม้
สวนก่อนเด้อ
ข้างบน
เอาบ่
ครับ
ขอทานนะครับ
สักครู่ครับตอนนี้ก็บอลหน่อยบ่ท่านเข้ามาครับ
เจ้าสิอาบน้ำจะได้แม่เอ้ย
ตามสบายแล้ว
โบราณ3 ทุ่ม3 ทุ่ม
สุดยอดเลยครับ บ้าน เปิดไฟเปิดสวยงามเลยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แม่นบ่ เชื่อมได้ก็ว่าไป
เชื่อมได้อยู่กับบ่ไป
จะใช้ 5G บ่
บ่แต่ว่า
บ่อันนั้นแม่ Wi-Fi ไม่ 5G กับ 2.4 ใส่เลย
อยู่โรงเรียนมีโรงเรียนก็ต้องถามคณะครูมีคือกันแต่ว่าผมไม่รู้ว่า ที่เราผมรู้ว่าโรงเรียน
ตรงนี้มันทำอยู่บ่
นี่
เงินนี่ยังไปหันไปซื้อกับเขา
ระวังฝุ่นกับฝุ่นมันพอๆกันพอหลังไปที่มันอีกกับไปดู
พ่อเขารหัสเนี่ย
แม่บ้านก็บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้พ่อเอาพ่อเลย ผมมีซื้อพวก
ผมไปโรงเรียนล่ะ
ขอบคุณครับพ่อ
เป็นส่งรหัสไปให้เลยเด้ออยู่หม่องใด
ฟังขุดเลย ตรง
ฟัง
เดี๋ยวสิพาไป
นอกสังสีบ่เลยดิ
แม่ครับ
เดี๋ยวสิพาไป
มองกันห่านนั้นนี่นะมันจะมีห่าน
ขับเองตีมีทีมงานขับให้บ่รถอ่ะ
ไปมีโชเฟอร์อยู่
เนี่ย
ครับฝากพี่น้องครับ17กรกฎาคมนี้ย้อนอยู่ในประเทศ อีก2 เดือนนะครับใกล้จะได้เบิ่งแล้วจ่อเขาจันเขาจันเขาแล้ว
ลองมึง
พี่น้องโชคมันกับเมาบัตรได้เลยครับ สาขาบอสโจได้ตอนนี้รับจำนวนไม่จำกัด
ทิว
กรกฎาคมนี้โรงภาพยนตร์ครับ
จะตก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไว้ทุกคน
ยัง
เอาพยาธิตากินเลย
เห็นว่าลงไม้แต่ละงานแต่ละงาน
พ่ออาชิตะมาแล้วนะครับ แต่ว่าน้องยังไม่เข้ามาครับ สักครู่ครับเรียกก่อน แต่ยาวเลย ไปยาวเขาในเลย พ่ออาชิตะมาแล้วนะครับตอนนี้
ของไกลมา
ฮะ
ของมันไหล คนของไปทางไหนมัน
เขาล้างต้นไม้ได้อยู่เด้ ทางต้นไม้เขารถบัส
ว่าของนั่นใกล้กว่าเด้
บ่
ของนั่นมีไฟจอดอยู่
อ๋อครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ